สวัสดีครับ สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ ผมก็มีหวยฮานอยปกติ ซึ่งทำการออกในเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีงวดประจำวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยปกติ จะได้มีข้อมูลประกอบการตัดสินใจซื้อสลากหวยฮานอยปกตินะครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้สรุปเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหวยฮานอยปกติ จับคู่เด่นสามตัวสองตัวบนล่างเพื่อหาเลขตัวเด่น เป็นแนวทางการซื้อสลากหวยฮานอยปกติเท่านั้น โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอยปกติ งวดประจำวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันก่อนครับ ผลการออกรางวัลเลขท้าย สี่ ตัวออก เจ็ดเจ็ดสามสาม ครับ เจ็ดเจ็ดสามสาม เลขท้าย สาม ตัวบนออก เจ็ดสามสาม ครับ เจ็ดสามสาม สาม ตัวบนครับ สอง ตัวบนออก สามสาม ครับ สามสาม สอง ตัวบนครับ ส่วนเลขท้าย สอง ตัวล่างออก หนึ่งสาม ครับ หนึ่งสาม คือเลขท้าย สอง ตัวล่างครับ นี่คือผลการออกสลากหวยฮานอยปกติในรอบ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีงวดประจำวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ มาสรุปเลขเด่นประจำหลักกันเลยครับ หลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วยครับ จากสูตรที่ผมได้คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักนะครับ หลักร้อยครับ จากการนำเลขหลักร้อยงวดล่าสุดหวยฮานอยปกติครับ ซึ่งออกสามตัวออก เจ็ดสามสาม ครับ หลักร้อยคือเลขเจ็ดครับ หลักสิบคือเลขสาม หลักหน่วยคือเลขสามครับ จากการคำนวณสูตรครับ ผมได้นำเลขเจ็ดมาคำนวณหาเลขเด่นประจำงวดเดือนที่ สิบเก้า ครับ เจ็ดคำนวณหลักร้อยครับ ได้เลขเด่นอยู่สี่ตัวครับ หนึ่ง สี่ หก เก้า ครับ มีหนึ่ง มีสี่ มีหก มีเก้าครับ สี่ตัวครับ เป็นตามสูตรที่คำนวณนะครับ ส่วนหลักสิบครับ ผมก็นำเลขสามนะครับ มาคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบครับ ได้เลขเด่นสี่ตัวเช่นเดียวกันครับ มีเลขสอง เลขสี่ เลขเจ็ด เลขเก้าครับ สอง สี่ เจ็ด เก้า เป็นเลขเด่นประจำหลักสิบครับ และหลักหน่วยครับ จากการนำเลขสามครับ มาคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วย ได้เลขเด่นสี่ตัวเช่นเดียวกันนะครับ มีเลขสอง เลขสาม เลขเจ็ด เลขแปดครับ สอง สาม เจ็ด แปด เป็นเลขเด่นประจำหลักหน่วยครับ นี่คือสูตรตัวเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย ที่ผมได้คำนวณนะครับในงวดประจำวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ มาดูการจับคู่สองตัวบนครับผมนำหลักสิบ สี่ตัวเลยครับ สอง สี่ เจ็ด เก้าครับจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวครับ สอง สาม เจ็ด แปดครับจะได้ชุดสองตัว บนดังนี้ครับ สองวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับจะได้สอง สอง สอง สาม สอง เจ็ด สอง แปดครับ สี่วางหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวครับจะได้สี่ สอง สี่ สาม สี่ เจ็ด สี่ แปดครับเจ็ดวางหลักสิบครับจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวครับจะได้เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด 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 แปดครับ แล้วก็เก้านะครับวางหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวครับจะได้เก้า สอง เก้า สาม เก้า เจ็ด เก้า แปด นะครับทั้งหมดสิบหกชุดนะครับในกลุ่มนี้ครับสิบหกชุด สิบหกชุดนี้นะครับมาได้ทั้ง หวยฮานอยปกติ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีและหวยฮานอยพิเศษ หวยฮานอย วี ไอ พี ครับแต่ผมเน้นไปที่หวยฮานอย ปกตินะครับในรอบ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นชุดสองตัวบนครับ ส่วนชุดเด่นครับจากการสรุปเลขตามสูตรครับชุดเด่นผมก็ สรุปหลักสิบหลักหน่วยนะครับความน่าจะเป็นครับ ในตำแหน่งเลขหลักสิบครับจากเลขสี่ตัวนะครับ สอง สี่ เจ็ด เก้าครับเน้นไปที่เลขสองครับ เน้นไปที่เลขสองเน้นไปที่เลขสี่ครับเน้นสองกับสี่ครับในตำแหน่งหลักสิบครับจากสี่ตัวครับส่วนหลักหน่วยสี่ตัวสอง สาม เจ็ด แปดนะครับผมเน้นไปที่เลขสามครับ เน้นไปที่เลขสามเน้นไปที่เลขแปดครับ สามกับแปดครับวางตำแหน่งหลักหน่วยครับผมจะนำเลขเด่นหลักสิบ สองตัวครับสองกับสี่ครับ จับคู่กับหลักหน่วยเลขเด่นสองตัวสามกับแปดครับจะได้ชุดเด่นสองตัวดังนี้ครับ สรุปชุดเด่นนะครับสี่ชุดครับมีสอง สาม สอง แปด สี่ สาม สี่ แปดครับสอง สาม สอง แปด สี่ สามและสี่ แปดนี่คือชุดเด่น ชุดสองตัวบนนะครับหวยฮานอยปกติครับ ส่วนชุดสามตัวนะครับ ในชุดสามตัวครับผมสรุปเลขไว้ที่สี่ตัวนะครับหลักร้อยครับ หนึ่ง สี่ หก เก้าครับเน้นไปที่เลขหนึ่งครับ เน้นไปที่เลขหกครับ ผมจะดึงเลขหนึ่งเลขหกวางตำแหน่งหลักร้อยครับหนึ่งกับหกครับวางตำแหน่งหลักร้อยนะครับ มาจับคู่กับชุดเด่นนะครับชุดสองตัว สี่ชุดครับสอง สาม สอง แปด สี่ สามและสี่ แปดครับจะได้ชุดเด่นสามตัวบนดังนี้ครับ มาสรุปชุดเด่นสามตัวบนเลยนะครับชุดสามตัวบนครับ ผมนำหนึ่งนะครับวางหลักร้อยครับยืนจับคู่กับชุดเด่นสี่ชุดเลยครับสองตัวครับจะได้หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง สี่ แปดครับแล้วก็หกวางหลักร้อยนะครับจับคู่กับชุดเด่นสี่ชุดครับจะได้ หก สอง สาม หก สอง แปด หก สี่ สาม หก สี่ แปดครับ ทั้งหมดแปดชุดนะครับในชุดสามตัวบนหวยฮานอยครับ ในชุดกลุ่มนี้มาได้ทั้งหวยฮานอยปกตินะครับ หวยฮานอยพิเศษหวยฮานอย วี ไอ พี ทั้งสามหวยฮานอยเลยครับ นี่เดินบ่อยเข้าบ่อยนะครับนะเดินบ่อยเข้าบ่อยในชุด เลขชุดเด่นนะครับในกลุ่มนี้ครับสมาชิกทุกท่านที่ ติดตาม แนวทางที่ผมได้ลงคลิปประจำก็จงจะทราบดีครับจะจับทางถูกครับว่าหวยฮานอยที่ผมได้ลงไปครับจะมาได้ทั้งสามหวยฮานอยครับแต่ตัวว่า หวยฮานอย ที่ผมเน้นไว้ก็คือหวยฮานอยปกติในรอบ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ มาสรุปชุดเด่นนะครับในชุดสามตัวบนหวยฮานอยปกติ สิบแปดนาฬิกา สามสิบนาทีครับ จากทั้งหมดแปดชุดนะครับผมก็สรุปดึงเด่นให้กับสมาชิกไว้ที่สองชุดนะครับ สองชุดครับเป็นชุดเด่นนะครับชุดเด่นเน้นไปที่หก สี่ แปดครับ เน้นไปที่หก สี่ แปดชุดรองเน้นไปที่หก สอง แปดครับ จะเป็นหก สี่ แปดหรือจะเป็นหก สอง แปดก็ต้องมาลุ้นกันครับนี่คือแนวทางหวยฮานอย ปกตินะครับส่วนชุดสองตัวนะครับชุดสองตัวก็ชุดเด่นเน้นไปที่ สี่ แปดนะครับเน้นไปที่สี่ แปดครับ ชุดรองมาที่สอง แปดครับ จะเป็นสอง แปดหรือจะเป็นสี่ แปดก็ต้องมารอลุ้นกันครับว่าหวยฮานอย ปกติ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีจะเดินตามสูตรนี้หรือไม่ครับนี่คือข้อมูลแนวทางนะครับ สมาชิกทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณา พิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ มาดูชุดสองตัวล่างครับในชุดสองตัวล่างหวยฮานอย ปกติ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ จากการสรุปเลขเด่นประจำหลักครับ เลขเด่นประจำหลักครับในชุดสองตัวล่างงวดล่าสุดออกหนึ่ง สามครับออกหนึ่ง สามนะครับ หลักสิบครับผมคำนวณสูตรได้เลขเด่นนะครับจากการนำเลขหนึ่งมาคำนวณหาเลขเด่นในงวดถัดไปครับ ในเลขเด่นอยู่สองตัวครับสองกับเจ็ดครับ สองกับเจ็ดครับมีสองและเจ็ดครับหลักหน่วยสี่ตัวครับ สรุปนะครับนำเลขสามมาคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นสี่ตัว มีสองมีสามมีเจ็ดมีแปดครับสอง สาม เจ็ด แปดเป็นเลขเด่นประจำหลักหน่วยครับ มาดูการจับคู่ชุดสองตัวล่างครับชุดสองตัวล่างนะครับ สองวางหลักสิบครับจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวครับจะได้สอง สอง สอง สาม สอง เจ็ด สอง แปดครับเจ็ดวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับจะได้เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด เจ็ดและเจ็ด แปดครับ ทั้งหมดแปดชุดนะครับในชุดเลขท้ายสองตัวล่างหวยฮานอยปกติครับ ในแปดชุดนี้นะครับชุดไหนจะเด่นนะครับ ส่วนชุดที่เด่นผมสรุปชุดเด่นไว้นะครับเน้นไปที่สองชุดครับ เน้นไปที่เจ็ดสามและเจ็ดเจ็ดนะครับเจ็ดสามและเจ็ดเจ็ดความน่าจะเป็นครับ เจ็ดสามและเจ็ดเจ็ดหวยฮานอย ปกติครับเลขท้ายสองตัวล่างครับนี่คือข้อมูลแนวทางนะครับส่วนชุดเดียวครับในเจ็ดสามและเจ็ดเจ็ดชุดเดียวผมเน้นไปที่เจ็ดเจ็ดนะครับ เน้นไปที่เจ็ดเจ็ดนะครับเลขท้ายสองตัวล่างหวยฮานอยปกติครับความน่าจะเป็นครับนี่คือข้อมูลแนวทางเท่านั้นนะครับ สมาชิกทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้ การพิจารณญาณในการรับชมก่อนตัดสินใจในการหาซื้อสลากหวยฮานอยนะครับ แนวทางที่ผมได้ลงคลิปนี้เป็นข้อมูล แนวทางสูตรที่ผมได้คำนวณตาม เลขที่เคยออกในงวดก่อนๆเท่านั้นครับก็มาลุ้นกันว่า ในงวดวันที่สิบเก้านะครับมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แนวทางเลขเด่น นะครับในหวยฮานอยทั้งชุด สามตัวบน สองตัวบนและชุดสองตัวล่างจะเดินตามสูตรหรือไม่ครับ ขอให้สมาชิกทุกท่านทุกคน ควรมีหลักการแนวทางสูตรที่ท่านได้คำนวณนะครับ นำแล้วนำตัวเลขที่ท่านชอบมาเทียบมาชนกันจะได้ตัวเลขที่ตรงใจท่านมากที่สุดนะครับนี่คือข้อมูลแนวทางครับ ขอบคุณสมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม ชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยฮานอยที่ผมได้หาข้อมูล แนวทางหวยฮานอยปกติมาลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมได้ดูเป็นการประกอบการตัดสินใจก็ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชม ได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อๆไปครับ ไปสมาชิกทุกท่านทุกคนโชคดีทุกท่านนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ